แพงหูฉี่ รับขวัญลูกคนแรกต้องไม่ธรรมดา เปิดเงินขวัญถุงโน้ตวิเศษ ยกให้ภรรยาตั้งแต่วันแต่งงาน ประกาศข่าวดีแต่งสองเดือนเป็นพ่อแม่คนแล้ว นางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด ประกาศตั้งท้องแล้ว ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดง ในขณะที่หวานใจ โน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ คอยดูแลเป็นอย่างดี ด้านเพื่อนๆแฟนๆร่วมแสดงความยินดีล้นหลาม ก่อนหน้านี้ถูกทักว่าสวยและผ่องขึ้นมาก ท้องหรือไม่ สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด ที่เพิ่งแต่งงานกับหวานใจ โน้ตวิเศษ เมื่อปลายปีธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และในช่วงที่เธอออกงานอีเวนต์ได้มีเปรยๆว่าพร้อมมีลูกแล้ว อยากให้ชัวร์ก่อนแล้วจะบอก ล่าสุด สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวแพทริเซียประกาศข่าวดีกลางไอจีว่าเธอตั้งท้องแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างคึกคัก สำหรับแพทริเซียก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์เรื่องลูกว่า ตอนนี้คือเตรียมมีน้องแล้ว เรื่องของงานโชคดีที่มีแค่เกมรักทรยศที่กำลังถ่ายอยู่ น่าจะปิดกล้องประมาณเมษายน ก็สบาย ถ้ามาเลยก็ดีเลยค่ะ แฮปปี้ ตอนนี้มาหรือยัง แพทริเซียได้ตอบว่า แพทก็อยาก แพทปล่อยมานานแล้ว ปล่อยมาตั้งแต่ช่วงสิ้นปีตุลาคมปีที่แล้ว เพื่อนๆพี่โน้ตจะเตือนกันตลอดตั้งแต่ขอแต่งงานแล้วว่า การมีลูกมันไม่ง่ายนะ กว่าจะติด เราก็กังวล แต่พี่โน้ตกังวลกว่าแพทอีก เพราะเขาอายุเยอะแล้ว เขาอยากมีมากๆ เราก็เข้าใจตรงนั้น มีแต่คนเตือนว่าไม่ง่ายเลยคุยกันว่างั้นก็ลอง เพราะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ยังไงเราก็แต่งอยู่แล้ว กว่าจะมากว่าจะติด เอาเป็นเวลามีข่าวดีชัวร์ๆก็จะบอกในเวลาของเราที่เราสบายใจ ถือเคสสามเดือนไหม ไม่ได้ถือ อยากให้ชัวร์จริงๆ มีแต่คนบอกว่าท้องสามเดือนแรกโอกาสที่น้องจะหลุดมีสูงอยู่ ถ้าหลังจากนั้นแล้วโอกาสมันจะเหลือน้อยลง ก็ยังไม่มีไปตรวจสุขภาพค่ะ เอาให้ชัวร์แล้วมาบอกนะ จริงๆเลย แต่เราเองก็เป็นคนกินเก่งอยู่แล้วนะ ถือว่าบำรุงไหม ก็ได้นะถ้าใครจะมองว่าบำรุง ย้อนกลับไปดูได้เราไม่เคยเป็นผู้หญิงผอม เป็นคนแก้มเยอะตลอด พูดได้เต็มปากเต็มคำไหมว่าตอนนี้ยังไม่ท้อง แพทริเซียได้ตอบว่า อุ๊ย แรงมาก แรงเวอร์ จะไปยังไงดี อยู่ในช่วงที่ขอกลับไปคิดดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะชี้แจงแน่นอน ขอเวลาให้ทุกอย่างมันชัวร์ มันลงตัวก่อนแพทเชื่อว่ามันจะมาตามธรรมชาติของมันเองแหละ ทุกๆอย่างที่เข้ามา มันก็เป็นอีกพอร์ต เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้จริงๆ หลักๆคืออยากให้มันไม่กระทบงานก็พอ แค่ต้องไปแมนเนจตรงนั้น ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ต้องห่วงเลยค่ะ ถามว่าจะมีเซอร์ไพรส์สามีไหม มีอะไรก็สื่อสารกันตลอดเลย ไม่อยากให้เขาต้องมาเซอร์ไพรส์ เมษายนปิดกล้องทุกอย่างก็ให้เดาๆกันแบบนี้แหละสนุกดี ถามว่าได้ดูกำหนดคลอดปีนี้หรือฤกษ์ดีไหม แพทริเซียได้ตอบว่า คือไม่ได้ดูเลย เราเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันมีคนบอกว่าจริงๆปีเถาะคือดีมาก เราไม่เคยดูเลย ถามว่าเชื่อไหมถ้ามีคนทักก็คงเชื่อแหละ แต่ไม่ได้ถือเคล็ด ต้องดูฤกษ์ดูอะไร ถ้ามาก็มา เราก็แฮปปี้มาก ก็ไปลุ้นกันนะคะทุกคน ลุ้นไปด้วยกัน แผนไว้ว่าปีนี้แหละค่ะ